สวัสดีค่ะ มาพบกันใน IT 24 ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee นะคะ พูดถึงบริการอย่างหนึ่งที่หลายๆคนก็ใช้อยู่เป็นประจำทุกวันก็คือ Google นะคะ พอจะค้นอะไรก็เข้า Google กันค่ะ และเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาจะดูวิดีโอก็เข้าไปที่ YouTube ซึ่งในประเทศไทยเองนะคะ ก็มีคนที่ผลิต Content ลง YouTube กันมากมาย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ของคนในยุคปัจจุบันค่ะ และวันนี้เราก็มาอยู่กันที่สำนักงาน Google ประเทศไทยค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะตกแต่งด้วยตุ๊กๆที่หลายคนก็มองว่าเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยไปแล้วค่ะ ในนั้นเรามากันที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาชมกันด้วยค่ะว่าหน้าตาของสำนักงาน Google ประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าในวันนี้ค่ะทาง Google เขาได้มีการแถลงถึงผลสำรวจพฤติกรรมของผู้ใช้ YouTube ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ได้หลากหลายเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงเราไปดูกันก่อนค่ะ YouTube เป็นสื่อออนไลน์ที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ โดยเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กอันดับต้นๆที่ได้รับความนิยมในไทย ซึ่ง Google ประเทศไทยก็ได้ร่วมกับ TNS เผยผลวิจัยเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของคนไทยกับการใช้ YouTube โดยพบว่า 62% ของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในไทย ใช้เวลาครึ่งหนึ่งในโลกออนไลน์กับ YouTube เลยนะคะ สิ่งที่คนไทยสนใจดูมากที่สุดบน YouTube ก็คือเพลงและความบันเทิง แต่ในช่วงหลังๆมานี้ เทรนด์ของช่องที่เติบโตอย่างรวดเร็วก็คือเกมและช่องสำหรับเด็กนะคะ และเชื่อไหมคะว่าจากสถิติพบว่าคนต่างจังหวัดมีปริมาณการดู YouTube มากกว่าคนเมืองซะอีกค่ะ โดยคนเมืองเฉลี่ยดู YouTube ต่อวันอยู่ที่ 1.8 ชั่วโมง ในขณะที่คนต่างจังหวัดดู YouTube เฉลี่ย 2.1 ชั่วโมงต่อวันค่ะ โดยเหตุผลที่การชมวิดีโอบน YouTube สูงก็เพราะว่าการมาของอินเทอร์เน็ต 3G 4G บนมือถือ ก็ทำให้คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตกันมากขึ้น เข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็ว หลากหลายแพลตฟอร์ม โดยพฤติกรรมของผู้ใช้ก็เปลี่ยนไป ไม่เน้นดูคลิปยาวๆ ใช้เวลาดูคลิป 1 คลิปสั้นลง แต่ว่าจะหยิบมาดูบ่อยขึ้นค่ะ และเมื่อเจอคอนเทนต์ที่ดีก็เกิดการแชร์บอกต่อ ซึ่งการแชร์คลิปลงบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละค่ะ เป็นส่วนที่ทำให้คนเข้ามาดู YouTube กันมากขึ้น และสุดท้ายก็คือการที่โฆษณาบน YouTube สามารถกด skip ข้ามได้ ไม่รบกวนผู้ชมมากจนเกินไป นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ YouTube เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และยังมีแนวโน้มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ด้วยจำนวนนักสร้างสรรค์วิดีโอที่เพิ่มขึ้น ซึ่งก็รวมถึงคนไทยด้วยนะคะ และไหนๆเราก็มาถึงสำนักงาน Google ประเทศไทยกันทั้งที พาทัวร์กันหน่อยค่ะ ว่าสำนักงานที่ทำบริการที่เราใช้อยู่เป็นประจำทุกวัน หน้าตาเป็นยังไง เปิดประตูเข้ามาค่ะ ก็จะเจอนี่เลยตุ๊กๆนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยตกแต่งไว้ แล้วก็คนที่มานี่ก็สามารถที่จะ register ตรงเครื่องที่เป็น kiosk อัตโนมัติได้ค่ะ การตกแต่งภายในนะคะก็จะเป็นแนวทางเดียวกันทั่วโลกค่ะ แต่ว่าในแต่ละประเทศก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ คือจะแฝงความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆไว้ค่ะ อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยนะคะก็จะมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยอยู่ตามจุดต่างๆค่ะ อย่างภาพเขียนนี้นะคะก็เขียนโดยศิลปินชื่อดัง แต่ว่าก็จะแสดงถึงวิถีชีวิตของคนไทยค่ะ โดยไอเดียของ Google ก็คือให้ที่ทำงานน่าอยู่ สนุกสนาน และเอื้อต่อการคิดสร้างสรรค์ เพราะ ideas come from everywhere คุณสามารถมีไอเดียที่สร้างสรรค์จากที่ใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานค่ะ มุมนี้นะคะก็เป็นมุมพักผ่อนค่ะ ซึ่งก็จะมีที่นั่งแบบนี้นะคะ จะมานั่งทำงานตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีโต๊ะพูลเครื่องออกกำลังกายให้สำหรับพักผ่อน พร้อมกับทำงานไปด้วยก็ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ บริษัท IT จำนวนมากในยุคดิจิทัล ก็เป็นสไตล์นี้ที่ต้องมีพื้นที่ที่เอื้อต่อความคิดสร้างสรรค์นะคะ พรุ่งนี้มาดูกันต่อค่ะว่า ความคิดสร้างสรรค์ของพวกเราจะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างไรบน YouTube อย่าพลาดชมตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ 4G Plus จาก TrueMove H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระราม 9 HIP ระบบรักษาความปลอดภัย